จ๊ะเอ๋ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้น้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะว่าสิมาหาอีหยังพี่น้องว่าสิมาหาดอกกระเจียวค่ะหาแนวอยากแนวกินคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาผู้หนึ่งผู้เดียวค่ะ มาพร้อมกับคุณแม่ค่ะ คุณแม่
หวัดดีแจแล้ว
สวัสดีแล้วอยู่แล้ววะ <laughs> อันเดียวเฮาก็สิได้
เพียงมาหวัดดีไหมลูก
ฟิงมาหวัดดีไป
โอ้ โอ้ยทำกล่องฉันแล้ว
ไปเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมาหาแนวอยากแนวกินเนาะค่ะเนาะไปลุ้นกันว่าสิได้อยู่บ่ค่ะว่าสิมีบ่ค่ะ
ไปไปหา
ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงค่ะ มาฮอดป่าแล้วนะคะ อุปกรณ์ค่ะก็สิมีเสียมค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนกับบ่ทันตกดอกมันอยากออก
กระตา ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาหาเบิ่งค่ะ
สิออกตัว
ว่ามันสิมีบ่สิได้พออยากพอกินบ่สิได้พอเผาพอลวกบ่พี่น้อง ตามกันมาเลยเด้อจ้าเด้อ
บ่ดอกก็เอาตัว
บรรยากาศดีค่ะ หาอยากหากิน คือเก่าคือเดิม
เก็บผักแก่นบ่ไปติ
เดี๋ยวพักก่อนแช่น หยอดพักก่อนแช่นอ่อนๆพี่น้องนี่เด้แม่
งามอยู่เด้ มันบ่ทันได้เป็นดอก เดือนมกราแล้วมันเป็นดอก พูด ว่าให้มันเป็นดอก
เพียง ตอนนี้ฟิงกำลังห่อนเพียง เพียง อึ้งอึ้งไปกันเด้อหอ ไปกันเด้อหอ ไปกันเด้อ พี่น้องไปลุยป่าค่ะ ลุยป่าฝ่าดง ฟุ้งฟริงไปใส่ละฟุ้งฟริง
เฟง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 
ฟิงฟิง
โอ้โอ้โอ้เบรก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 
ใช่ล่ะ อู้ เบิ้งอู้ นี่ค่ะพี่น้อง เราก็จะ กวาด อันยังก่อขี้เหงื่อกวาดใบตองแห้งออกซะก่อนนะคะให้พี่น้องเห็นชัดเจนนะคะ ความงามระหว่างอยู่ในนี่ เนี่ย เฮาก็สิได้ เอาเสียมนะคะเสียมมาสับข้างๆนี่พี่น้อง ข้างๆให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว เขียวบ่พี่น้อง เขียวหลายค่ะ ซ่อนคือหยังมีดอกงาม งามคือกันกับผู้มาหาค่ะ <laughs> งามคือกันกับปุ๋ยปทุมราช Channel เอ้ย เตะเข้ากูเจ้าของค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะ พอแล้ว อุ้ย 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 มีดอกนึงค่ะพี่น้อง มันอยู่อย่างนี้นี่เอง
ใครจะโกน
ใส่ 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 อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ชมความงามของดอกกระเจียวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ โอ้ แม่นหยังเนาะทางหลัง ใส่แบบโชว์เบิ่ง อุ้ย งามงามงามค่ะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวป่าเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ตาค่ะพี่น้อง ใส่ตา ใส่ตา สองดอกแล้ว งามบ่ค่ะ
โอ้ย
โอ้ เพิ่นเนี่ยเพิ่นเห็นดอกกระเจียวแม่ ปาด นั่น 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 นั่นบักฟิงพุ่น
แม่นเบิด
เอ้ย อ่ะ มันแดดส่อง จับโลด
เดี๋ยวช่วงแล้วมันเริ่มสวยแล้ว
โอ้ ดอกกระเจียวค่ะ เจ้า ตอนนี้ก็เดือนเมษาหน้าแล้งค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวกำลังป่ง ฝนปีลีขึ้นเบิ่งฟ้า ยามเดือน 5 ตั้งท่าบาน สับพี่น้อง สับแบบนี้ค่ะ นะ ทอดขึ้นแล้ว เป็นจังไดค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ฝากผู้ที่กำลังเข้ามาเบิ่งค่ะ มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ หาดอกกระเจียว ไปกิน ไปกินกับป่นพี่น้องค่ะ พุ้นนะ อวยสวยอยู่ค่ะ เฮาได้แล้ว เฮากะสิเอาใส่กะต่าที่เตรียมมาค่ะพี่น้อง ถิ่มลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเฮากะสิหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้จะเป็นดอกตูมค่ะ ดอกจูม เอาใส่ตรงนี้ ก็ได้อยากได้กินอยู่ตัวนี่ มาเหมือนกันได้ ขอบคุณมือกลองกิตติมศักดิ์ค่ะ คุณแม่ค่ะ <laughs> อีแม่เป็นมือกลอง เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้อง เราต้องเคลียร์เบิ่งแนวนี้แหละ เพราะว่ามันหกเนาะ มันอยู่เขตที่ป่า อ้าว นี่ดอกหนึ่ง
ไฟบ่ไหม้ปีนี้
มันก็เลยหายากเนาะ นี่พี่น้อง ขึ้นแล้ว พี่น้อง
แม่ก็มาฮอดก่อนนี่ว่าสิมาส่องมันก็บ่ได้มาฮอด
ว้าว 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 ดีพี่น้อง คนที่นี่อยู่ค่ะ คนที่นี่อยู่ค่ะ เห็นบ่คะ โอ้ย ขาแบบยาวค่ะ เราต้องสังเกตดีๆ ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า แทรม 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 พอแล้ว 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 ดอกนี้คืองามแท้
ตา
ดอกนี้แบบแจ่มเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งความงามของดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกมันแหมเห็นนะ พี่น้อง ไปเด้อ นี่เขาก็สับค่ะ สับแล้วเขาก็ไง่ขึ้นค่ะ ตรงนี้จูนพูนอยู่พี่น้อง แดดมันส่องแล้วพอดี แม่บังไว้ให้ โอ้ย งามงามงามค่ะพี่น้อง สะอาดสะอ้านดอกบานแล้วนี่ ความแซ่บค่ะ ส่ำนี้มันออกใหม่ ผู้ใดก็อยากกิน ผู้ใดก็อยากได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย ถือว่าปุ๋ยบุญหลายสายยาวเด้อพี่น้องมื้อนี้ เข้าดงเข้าป่า เข้ามาหาดอกกระเจียว กะหมานที่เด็ดเลยพี่น้อง งามๆ จ้ะ ไปในนี้ค่ะ หมู่มันกะพ่วมมันนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ กับแม่ของน้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะ พี่น้อง กับน้องฟุ้งฟิงคือเก่าค่ะ แม่สับหรอบ่
สับแล้ว โอ้ หักเลย
แจ๋วแจ๋วพี่น้องค่ะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ช่องปุ๋ยปทุมราช Channel เด้อพี่น้องเด้อ สิได้พาไปหาอยากหากินอาหารตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ อันน่ะ ขนาด ขนาด เจียว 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 เจียวหลายพี่น้อง น้ำย่อยปุกๆ เลย ฟิงฟิง อุ้ย
เก็บฟิง
เก็บฟิง เก็บฟิง นะ ฟุ้งฟิง ฟุ้งฟิง พอดอกเขียวห่างบ่ ฟิงฟิง อ่ะ เอาสายตาติล่ะ สายตา นะ ยุงกัดค่ะ
หกเนาะ
มันต้องสังเกตดีๆ ค่ะ ดอกกระเจียวป่าจ้า เจอแล้วบ่จ้า คุณแม่คะ
อยู่ในหกหกสี่แล้ว
โอ้ อยู่หม่องใดเนาะ อยู่ในหกหกแล้ววะ มันสิหกส่ำใดอ่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะคะ หวือ หกอีหลีค่ะ โอ้ นี่นะคะ
ออกแต่ต้องนอนจนบานเอ้า
แม่ซับแล้วปุ๋ยก็สิไป น่ะ ผลดี <laughs> ออกแต่หัวปีค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง มาเบิ่งก่อนดูเบิ่งใกล้ๆเบิ่งจ๊ะๆ
ดึงดึงขึ้นเลย
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เพื่อบ่ได้ซับก็ได้
เฮ้ย
ดูดิ
ดึงอันซับโหลดเนี่ยโอ้ยพี่น้อง ซับแช่แช่แช่ให้กับซับบริเวณข้างๆมันนะคะ เพื่อว่าเฮาสิได้เทิงหากมัน สิได้ขามันนำจังซี่นะพี่น้อง ขายาวๆขามันก็กินได้ค่ะพี่น้อง ดอกนี่ก็กินได้
โอ้ย หลีหกถึง
เฮ้ยม่วนคือหยังนี่พี่น้องอยากให้พี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศในการหา
เอาสามผลตัวยืมกัน
เลี้ยงสามบ่แม่โอ้ใส่ดอกไปเบิ่งนะคะ เลี้ยงสามอีแม่แล้วปะ เดี๋ยวก็สิส่องหน่อยเนาะพี่น้อง ส่องจักหน่อย เลี้ยงสามเบิดพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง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 เบิ่งสักก่อน พี่น้องคะเห็นชัดเจนบ่คะอย่าพึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวปุ๋ยสินับสู่เบิ่ง มึงไงของแท้อีหลีพี่น้อง นี่ละดอกที่หนึ่งตัวนี้มันจะเป็นดอกสีแดงค่ะพี่น้องดอกที่หนึ่งอันนี้ดอกที่สองค่ะ อยู่บริเวณใกล้เคียงกันเลย อันนี้ดอกที่สามค่ะ คุณแม่คะ เลิศเลอเปิดสือค่ะจัดการแม่คุณแม่เว้ยพนะพนะอู้ ของแท้อู้ มักหลายค่ะมักหลาย แล้วก็หาไปเรื่อยๆค่ะ ยังอีกอยู่ได้ดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้ยังไม่ได้ซับจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วเว้ยเนาะ งามๆ เนาะ มาใส่กระตุงกระตา เอามานี่ เรียงรายไว้แบบสวยงามค่ะพี่น้อง ฮ่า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 ด้านนั้นก็พออีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย ดอกตูมดอกตูม เฮ็ดคือจังบ่อึดบ่อยากนี่พะนะ พูด ง่ายง่ายง่ายขึ้นดินก็ขึ้นมานำบัดนี้ ก็เก็บแล้ว ดูสิพี่น้อง ข้างๆ กันก็มีอีก อันตัวนี้ดอกตูม อันตัวนั้นดอกบาน ชะละลา ชะละลาอินนะหมูเลย โอ้ พี่น้อง จัดไปนะคะ จัดไปอย่าให้เสียค่ะ ดอกสวยดอกงามค่ะ สมซาสมลือค่ะพี่น้องค่ะ ต้องน้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะ พาพี่น้องหาอยากหากินตามธรรมชาติ หากินอาหารตามฤดูกาลค่ะ บ่ว่าสิเป็นอิหยังออกในช่วงเทศกาลใด หรือว่าในช่วงหน้าใดจั่งซี้นะ อาหารตามฤดูกาล ปุ๋ยก็สิพาพี่น้องเฮาลงพื้นที่นะคะ หาอยากหากิน แล้วก็ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเฮาผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ให้พี่น้องเฮาได้ชมวิถีชีวิตการหาอยากหากินของน้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะ
ครับบอก
จ้า ดึก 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 พี่น้อง อู้ งัด งัด ไง่ ไง่ ถิ่ม สับเทื่อเดียวให้มันได้สามดอกค่ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นที่มาของคำว่า อัน ยิงนกตัวเดียวได้นกสามตัว <laughs> อันนี้บ่แม่นนก อันนี้ดอกกระเจียวพี่น้อง ชะชะชะ พออีก พออีกแล้ว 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 โอ้ย แม่ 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 ข้างในนี่ โอ้ เอาเบิ่งสตาร์
ใจฮ้อนก็บ่เห็นแล้ว
สองดอกคนตัวนี่ พี่น้อง เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ออก มันก็สิอยู่พร้อมกันน่ะกับเหง้ามันนะคะ ก็ดึง ดึง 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 ค่อยๆ ดึง ถอด ถอดออกมาสิ ถอด ถอนค่ะพี่น้อง เฮ้ย งามดี ขึ้นแล้วค่ะ แม่เป็นคนสับ ปุ๋ยเป็นคนเก็บ ขึ้นแล้วดอกสีแดงค่ะพี่น้อง สีแดง สีแห่งความโชคดีเนาะ <laughs> สีแห่งความสดใสค่ะพี่น้อง ประปราย งามอีหลีกระดอกกระเดียพี่น้อง เอาก็เอาใส่ ชืบชืบ พอแล้วพอแล้วอีเมลแล้ววะ พออีกแล้วครับท่าน เอาใส่นี่นี่ก็ได้ ดอกนี้งาม เห็นงาม อุ้ย พุ่มพวมเลยซับเลย
บ่ได้ไปเลาะป่าตัวป่า
เดี๋ยวค่อยไป
พอไปยังหิวข้าวต้องไปกินข้าวก่อนเลย
ในห้องเขามานำอยู่บ่
ไปแล้วสิไปที่นี่
โอ้ยขาหักล่ะ มาซ้ำนี่ล่ะ เฟง เฟรงเฟรงฟงเฟรง นี่เด้ดอกมันแม่ คอยดึงขามันหักเนี่ย
ตั้งลูก เพื่อห่มของ
ไปกันค่ะไปกันตามมาเลยค่ะตามมาติดๆเลยพี่น้อง น้องหมด
นี่แหละแถวนี้มาเบิ่งเฮ็ดผึ้งแดงนี่เด้อยามนี่
อ้าวหานี่มาฟังทางนี้ ชื่นใจค่ะพี่น้อง ตอนนี้ได้เฮ็ดขอนพร้อม <laughs> เฮ็ดขอนขาว ตืมๆกัน นี่เราเอามาให้ค่ะ เชฟ ว้าว โอเลเลโอเลเล ว้าวเจอแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกจูมัน ตัว อยู่สอกหลีพี่น้อง <laughs> มันอยู่สอกหลีเลยซับยาก อันนี้ พี่น้องเขาเห็นชัดบ่ ชัดเจนบ่พี่น้อง ดูเต็มเต็มตาไปเลยค่ะดอกจูมดอกงามยุงกะกัดพี่น้อง แก้วแก้วแก้วหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ นี่เนาะ เรียบร้อยค่ะ พี่น้องมันที่ละดอกกระเจียวออกใหม่ มันกระเบิดเท่านั้นแล้วค่ะ ความแซ่บความนัว ดีนี่ ที่นี่ที่เดียวค่ะพี่น้อง ว่าไงเทียบกับนิ้วปุ๋ยไหมคุณน่ะ บักสูง ยาวขาวบริสุทธิ์ค่ะบริสุทธิ์ผุดผ่อง เดี๋ยวกะสิซับไปเลยนะคะ สับขึ้นเลยพี่น้อง ดอกแม่พี่น้อง มันมีน้ำหมอกค้างน้ำค้างค่ะ พี่น้องสิสังเกตได้เนาะ นี่เอาใส่ตา นี่ค่ะ นี่ นะคะ เจ้าพ่อพี่น้อง เฮ้ย ชิงช่อง ว้าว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  พี่น้องคะ ใส่ตาไปเลย นี่คือดอกอุบวค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ดอก อุ้ย แบบว่า ดอกตุ้มๆ จุ่มๆ เลย ใส่กระตาเฮา ค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่เก็บมานะคะ ฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้พี่น้องเฮาได้ชมมุมงาม ชมมุมงามค่ะ เดี๋ยวกะสิเทสู่เบิ่งนะคะ ว่ามันได้หลายปานใด
เอาไปลองของหน้าของขาคอมันถึง
โอ้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ไง บ่ทันได้อันนี้ออก บ่ทันได้แกะขา แกะหยังออก มีแต่ดอกมุกๆ ค่ะ ดอกกระเจียวออกใหม่มันก็แซ่บแล้วพี่น้อง สุดยอดค่ะ สวยงามทีเดียวเชียวแหละจ้า